อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดี นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับอาจารย์รุกมันนะครับ อาจารย์รุกมันโกตาบารูนะครับ ก็วันนี้ก็ เข้ามาเรียน วิชาการงานอาชีพนะครับของม.3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้ก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการ ผ้าและก็การตัดเย็บนะครับ ทีนี้ก็ เข้า เนื้อหาของเราเลยนะครับ ให้นักเรียนดูบทที่ 2 นะครับ ก็คือจะขึ้นบทที่ 2 แล้วบทที่ 2 ก็คือผ้าและการตัดเย็บ ทำไมต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าการตัดเย็บอะไรต่างๆ เพราะว่าจะทำให้เรานั้น เพราะว่ามนุษย์เนี่ย ในการดำรงชีวิตของมนุษย์จะต้องมีเสื้อผ้าสวมใส่เสื้อผ้านะครับไม่เหมือนกับ คนสมัยก่อนนะครับ คนปัจจุบันต้องมีเสื้อผ้าเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตัวเองนั้นดูดี ดูดี แล้วก็ป้องกัน ความร้อนความหนาวต่างๆนะเสริมสร้างบุคลิกภาพให้เรานั้นดูดี นะครับ แล้วก็ การดูแล เสื้อผ้า การซ่อมแซม การตกแต่งดัดแปลงเสื้อผ้าเนี่ย รวมทั้งการตัดเย็บก็คือเพื่ออะไรครับ การซ่อมแซม การตัดเย็บอะไรต่างๆ เสื้อเราชำรุด ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการตัดเย็บอะไรต่างๆ เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับการตัดเย็บแล้วเนี่ย ก็คือจะทำให้อะไรครับ เสื้อผ้าของเราที่เราใช้อยู่เนี่ย ยืดอายุการใช้งาน เสื้อผ้า ให้ได้นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เสื้อผ้าของเราก็จะดูสวยงาม สวยงามอย่าง อยู่สม่ำเสมอนะครับ หน้าต่อไปก็ ทีนี้ก็มาดูข้อ 1 นะครับ ก็ว่าการดูแลรักษาเสื้อผ้า การสวมเสื้อผ้าที่สะอาดเรียบร้อยอันนี้เป็นทำให้อะไรครับ ให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพนะครับ การที่เราแต่งใส่เสื้อ เราก็ต้องดูด้วยว่า เหมาะสมกับบุคลิกภาพของเราไหมเหมาะสมกับร่างกายของเราไหม คนตัวเล็กใส่เสื้ออะไรยังไงแบบไหน คนตัวใหญ่ใส่เสื้อยังไง คนผิวดำผิวขาว อันนี้ต้องให้เหมาะสมกับบุคลิกภาพของเรานะ ก็จะทำให้ บุคลิกภาพของเราเนี่ยดูดี อำพรางร่างกายของเราส่วนที่บกพร่อง ทีนี้ ก็มาดู 1.1 ก็หลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า หลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า หลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า ก็คือ การใช้ดูแลรักษาเสื้อผ้าต่างๆนั้นจำเป็นที่จะต้องมีหลักเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะถูกวิธีในการตากผ้า หรือ ซักผ้าแบบเนี้ย แล้วก็การอะไรเขาเรียกว่าเพราะว่า จะทำให้จะได้ยึดอายุการใช้งาน ของเสื้อผ้าได้นานขึ้น หลักก็คือ1ก็คือหลักการใช้และดูแลเสื้อผ้าก็คือ1ก็คือการสวมใส่เสื้อผ้าควรระมัดระวังไม่ให้เปรอะ เปื้อนสิ่งสกปรก ต้องดูแลตรงนี้ด้วย ตอนเด็กๆก็อาจจะ เลอะเสื้อผ้าที่เราใส่ก็จะสกปรกแต่พอเรา ขึ้นม.1 ม.2 ม.3 ก็จะมีการดูแลดีขึ้น จากที่ เสื้อผ้าเนี่ยสกปรก แต่พอเราอยู่ม.3 ก็อาจจะ เข้าสู่วัยรุ่นแล้วแหละก็ดูแล ความเรียบร้อยความสะอาดได้ดี แล้วก็ ควรระวังนะอย่าให้ เปรอะเปื้อนสกปรกแล้วก็ควรซักทันทีเมื่อมี อะไรสิ่งสกปรกที่ติดเสื้อผ้าของเราก็ควรที่จะซักทันทีไม่ใช่เอาไปทิ้งในตะกร้าแล้วก็ปล่อยอย่างนั้นเพราะว่ามันจะขึ้นอะไรเขาเรียกว่าขึ้นราใช่ไหม นี่แหละจะทำให้เสื้อผ้าของเรานั้น เป็นไงอาจจะซักไม่ออกนะ สองก็คือหากเสื้อผ้าที่ มีส่วนที่ชำรุดก็ให้รีบซ่อมแซมทันที หรือไม่ควรที่จะ นำไปซักเพราะว่าเสื้อสมมติว่าเสื้อเราเนี่ยขาดเราก็ไปซัก ไปใส่ในเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็จะทำให้เสื้อผ้าของเราที่ชำรุดแล้วเนี่ยมันจะ เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นให้เราซ่อมแซมก่อนก่อนที่จะไปซักเพื่อให้เสื้อผ้าของเรานั้น ดีกว่าเดิม ไม่ชำรุดมากขึ้นนะ สามก็คือเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วถ้าไม่เปื้อนเหงื่อใครควรแขวนด้วยไม้แขวนเสื้อผ้า เสื้อในบริเวณที่มี ลมโกรก อาจใส่ซ้ำได้ตรงนี้เราก็ไป มีที่แขวนให้เรียบร้อยนะครับที่ใส่ไปแล้วแต่ว่า เราแค่ไปไหนใส่ ไปตลาดไปอย่างเนี้ย เสื้อของเราไม่ได้สกปรกอะไรไม่ได้เหม็นอะไรทีนี้เราก็กลับมาแขวนให้มัน เรียบร้อยจะทำให้เสื้อ ใส่ได้ เขาเรียกว่า ใส่ซ้ำได้ 5 4 4 4ก่อนซักผ้าเนี่ยควรแยกผ้าสีและผ้าขาวไม่ควรใส่รวมกัน เพราะว่าจะทำให้ผ้าสีขาวเนี่ย ผ้าสีแดงก็อาจจะออกสี ทำให้ผ้าสีขาวเนี่ยสกปรก ได้รับสีแดงสีอะไรอย่างเนี้ยก็จะเสียหาย 5ก็คือถุงเท้าเมื่อสวมใส่แล้วต้องซักทุกครั้งนี่คือถุงเท้านะถุงเท้าเนี่ยมันจะเหม็นใช่ไหม เวลาเรียนในห้องเนี่ยก็จะได้กลิ่นนั่นแหละนะ น่าจะเข้าใจ <laughs> เวลาเรียนในห้องกับเพื่อนๆเมื่อถุงเท้าของใครเนี่ยไม่ได้ซักมันก็จะ ไงเหม็นใช่ไหมอย่างนั้นเมื่อถุงเท้าเนี่ยเมื่อใส่แล้วเนี่ยควรที่จะ ซักทันทีนะ ไม่ควรเก็บไว้นานๆนะ หรือใส่ซ้ำๆดังนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยเราซื้อถุงเท้าประมาณ สัก5คู่3คู่ก็ได้3คู่5คู่ ถ้า5คู่ก็ ใส่วันละคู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 ่ เรียน5วันก็ใส่5คู่ ทีนี้ก็ซักทีเดียววันหยุดก็ซักทีเดียว6เสื้อผ้าที่เปื้อนเหงื่อไคลควรซักทันทีนี่เวลาเหมือนว่าเสื้อที่เราไปเล่นบอลพวกนี้ จะต้องทำไงครับ ต้องซักทันทีนะครับเพราะว่ามัน จะขึ้นรานะ แล้วก็จะเหม็นด้วย เสื้อผ้า ต่อ7ก็คือเสื้อผ้าบางชนิดบางชิ้นอาจจะมีวิธีการซักรีดและเก็บรักษาไม่เหมือนกันเช่น ห้ามขยี้ห้ามบีดห้ามรีดเป็นต้นพวกนี้ก็คือเสื้อผ้าของเราที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีก็มันก็ เขาเรียกเนื้อผ้าไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับ คนที่เขาเล่น ผ้ากระสอบนะมาอยู่ในหลังนะ นั้นเขาอาจจะ ซักแบบอีกแบบหนึ่ง อาจจะไม่ใส่ในเครื่องซักผ้านะครับ คือเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะ ข้อดีก็ยังไงประหยัดเวลาไม่ต้องไปซักไม่ต้องใช้แรงของเรา ข้อดีก็หลายอย่าง ซักหลายๆตัวก็ได้ แต่ข้อเสียของมันก็คือ จะทำให้ผ้าของเรา เขาเรียกว่าอะไร คอเนี่ย จะกว้างใช่ไหมเพราะว่ามันจะยืด นานๆมันก็จะกว้างขึ้น หรือบางทีก็จะยาวนะอันนี้แหละข้อเสีย แล้วก็มันจะออกอะไรเรียกว่าจะออกสีนะจะออกสี 8ควรจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการดูแลรักษาเสื้อผ้าให้พร้อมใช้งานเช่นผงซักฟอกอะไร ที่แขวนไม้หนีบอะไรต่างๆเสื้อผ้าที่ซักแล้วควรผึ่งแดดหรือลมให้แห้งก่อนรีด และพับแขวนใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าที่ไม่มีความชื้นเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดเชื้อราและกันกลิ่นเหม็นอับนี่คือเมื่อผ้าที่เราซักแล้วเนี่ยเราตากไว้แล้วใช่ไหม ทีนี้ก็เป็นไงครับ ก็แห้งแล้วเสื้อแห้งแล้วก็เก็บไว้ในตู้นะครับ10ก็คือควรจัดเก็บเสื้อผ้าไว้เป็นหมวดหมู่หรือประเภทเพื่อสะดวกในการหยิบใช้งานใช้ได้ง่ายและป้องกันการสูญหายหรือหาไม่เจอนี่ถ้าเราตั้งไว้ ให้เป็นที่ ก็จะสะดวกในการใช้งานของเรานะครับ ต่อมาก็คือ 1.2 วิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า เสื้อผ้าเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 สำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ปัจจัย 4 ของมนุษย์นะเสื้อผ้าเนี่ย เราก็มีอาหารอะไรพวกนี้ใช่ไหม นี่คือปัจจัย 4 ของมนุษย์ เสื้อผ้าแต่ละประเภทเนี่ยหากได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีจะทำให้ เป็นไงครับให้ยังคงสภาพที่ยังสวยงามและใช้งาน ได้นานและก็คุ้มค่ากับการที่เราซื้อมานะดังนั้นเราก็ควรที่จะดูแลเสื้อผ้าของเราให้ดีๆนะ ก็คือการขจัดรอยเปื้อนใช่ไหมการขจัดรอยเปื้อนต่างๆบนเสื้อผ้าของเราที่เราใส่ ก็ควรซักให้มันเรียบร้อย ถ้าซักกับมือเนี่ยก็จะได้สะอาดกว่าเครื่องซักผ้าอีกนะอาจารย์ว่า เพราะว่าเราจะได้หา อะไร หา สิ่งสกปรกบนเสื้อเรา สิ่ง อะไรเขาเรียกว่า รอยเปื้อนใช่ไหมง่ายกว่า ถ้าเราใส่ในเครื่องซักผ้าเนี่ย ก็คือเครื่องซักผ้าเนี่ยมันไม่ได้ซักอะไรทีมันก็แค่หมุนหมุนใช่ไหม หมุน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 ไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเหมือน เราทำเองก็ได้ใช่ไหม หมุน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  แต่ถ้าเราใช้มือเนี่ยเราขยี้ ให้สะอาดได้แล้วก็หาอะไรหาสิ่ง เรียกว่าสิ่ง ปนเปื้อนบนเสื้อผ้าของเราเนี่ยง่ายกว่าสะอาดกว่าอีกนะแล้วก็เสื้อก็จะ ทนด้วยใช้งานได้นาน สองคือการซักผ้า การซักผ้าเป็นวิธีการกำจัดสิ่งสกปรกจากเสื้อผ้าโดยใช้องค์ประกอบ รวมในการทำงานเช่นน้ำความร้อนเคมีอุปกรณ์เครื่องซักผ้านี่ต่างๆนะ ก็คือ 1นำวัสดุที่ตกค้างในกระเป๋าเสื้อผ้าของเราเนี่ยเก็บเอาออกให้หมดก่อนที่จะซักผ้านะครับ เอาออกให้หมดก่อน ถ้าเด็กๆก็จะมีมาม่าอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋า <laughs> อยู่ในกระเป๋า กางเกงใช่ไหม ตอนเด็กๆเนี่ยใช่ไหมหรือขนมอะไรต่างๆนี้เอาออกก่อน เงินอะไรต่างๆเอาออกก่อนแล้วก็ค่อยซัก ต่อมาก็คือแยกผ้าขาวและผ้าสีออกจากกันอันนี้ต้องแยกจากกันไม่ว่าจะเป็นถุงเท้า เสื้อชั้นในกางเกงในพวกนี้ต้องแยก ซักต่างหากนะซักต่างหากอย่าซักรวมกันปกติเราจะซักรวมกันใช่ไหม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะ สกปรก สามก็คือการซักผ้าด้วยมือต้องออกแรงอันนี้ขยี้หรือแปรงผ้าให้ใช้แปรงก็ได้หรือขยี้อะไรต่างๆอันนี้ เพื่อที่จะให้สิ่งที่สกปรกออกจากผ้าเรา ควรที่จะแต่ว่าก่อนซักเนี่ยจะต้องทำยังไงครับ จะต้องแช่น้ำก่อนแช่น้ำก่อนสักประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะ แล้วค่อยขจัด คราบต่างๆในบนเสื้อของเรา การตากผ้าเป็นวิธีการที่ให้ผ้าเปียกแห้งโดยการผึ่งหรือแขวน บนราวตากผ้า นะอันนี้ก็ นักเรียนก็เคยตากผ้ามาแล้วแต่ว่ามันมีวิธีของมันนะ ผ้าหนึ่งก็คือผ้าที่ซักด้วยมือให้ บีบน้ำออกก่อนถ้าใช้เครื่องซักผ้ามันจะง่ายใช่ไหมใส่ลงในอะไรครับเครื่องปั่นก็จะแห้งแต่ถ้าเราซักด้วยมือเนี่ยก็จะต้องบีบก่อนบีบให้น้ำออกก่อน ก่อนที่จะตากแดดนะ สองคือกลับเอาด้านในออก ด้านในออกก็คือว่า balik baju เลย balik baju sebenarnya เอาด้านในออกเวลาไปตากแดดเพราะว่า จะทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นสีเนี่ยสีจะไม่ออกสีจะได้ ทน ถ้าเราไปตาก แบบนี้เลยด้านที่เราใส่เนี่ย มันก็จะทำให้สีออกสี จางอะไรต่างๆนะ สามก็คือการตากผ้าสีควรตาก ในที่ ลมโกรกหรือมีแดดรำไรไม่ควรตากแดดจัดเพราะจะทำให้ผ้าซีดเร็วนี่แหละ ที่ผ้าของเราซีดเร็วเนี่ยเพราะว่าเราไปตากแดด ที่มันแดดอะไรเรียกว่าร้อนจัดใช่ไหมที่โดนแดดจัดไปเลยเนี่ย แต่ถ้าจะให้ดีก็คือให้โดนอะไรลมอะไรพวกนี้ก็คือไม่ต้องร้อน จัดก็ได้นะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือให้เอาเรียกว่าสลับเสื้อข้างในออกข้างนอกนะ 4. การตากเสื้อยืดควรวางผาดบนราวเพื่อไม่ให้เสียรูปทรง 5. การตากผ้ากับไม้แขวนเสื้อให้ใช้มือจัดรูปทรงผ้าให้เรียบร้อย เพื่อให้เกิดรอยยับน้อยที่สุด Renyang ก็lah dah.
6ก็คือการตากผ้าขนหนูกับผ้าเช็ดตัวควรตากแดดและมีลมโกรก โดยวางผ้าพาดบนราวตากผ้าและใช้ให้หนีบไว้ ก่อนตากรองเท้าผ้าใบควรใช้ผ้าแห้งสะอาดซับ น้ำให้รองเท้าหมาดๆก่อน เวลาเราไปซัก ล้างรองเท้าใช่ไหม ก็คือเอาผ้าเนี่ยมาเช็คก่อนเช็คน้ำให้หมาดๆก่อนแล้วค่อยไปตากนะ ต่อมา4การรีดผ้า รีดผ้า ถ้าเรียนปอนเนาะก็ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยใช้นะครับรีดผ้าเนี่ย ส่วนมากก็จะอยู่ที่บ้านถ้าอยู่ที่บ้านก็จะใช้รีดผ้า เตารีดแต่อยู่ปอนเนาะเนี่ยแบบง่ายๆไม่งานยึดที่อยากเงินยังก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าผู้ชายนี่อย่าแบบง่ายๆนะไม่ยุ่งยากไม่อะไรมาก ก็แบบง่ายๆนั่นแหละนะ การรีดทับ การรีดไถ แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ในการรีดผ้าให้พร้อมเช่นไม้แขวนอะไรต่างๆผ้าที่แห้งจัด รีดยากจึงต้องพรมน้ำก่อนก็คือมีน้ำยาอะไรพวกนี้ใช่ไหมใช้น้ำยา พ่นก่อน เพื่อที่จะทำให้ผ้าของเรานุ่ม ปรับอุณหภูมิเตารีดให้เหมาะสมกับการใช้งานกับเสื้อผ้าของเรานะ ไม่ควรวางเตารีดที่มีความร้อนทิ้งไว้บนผ้านี่คือการใช้ ก็คือ เมื่อเตารีดมันร้อนเกินเนี่ย คือเราจะวางแบบนี้ไม่ได้จะวางไม่ได้ จะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ไม่ควรวางเตารีดที่มีความร้อนทิ้งการรีดผ้าให้รีดปกเสื้อ แขนเสื้อบ่าตัวเสื้อด้านหน้าและเสื้อด้านหลัง ส่วนกางเกงให้รีดขอบเอวถุงกระเป๋าพวกนี้ขาอะไรพวกนี้ ผ้าชนิดใดที่รีดด้านในแล้วผ้านั้นเรียบถึงด้านนอกก็ควรรีดด้านในพอ ห้าก็คือการจัดเสื้อเก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนี่การ ก็คือจะต้องเก็บในอะไรครับนักเรียน เก็บในตู้ใช่ไหมเก็บในตู้ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะ ทำให้เรานะเวลาใช้งานจะได้ หยิบง่าย แต่ว่ามันก็จะมีหลักการของมันหลักการ ในการเรียนรู้เพื่อ เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตนะครับ ก็คือหลักการจัดเก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของเรา รองเท้ากระเป๋าไม่ควรเก็บใส่ตู้ที่ปิดทึบ จะทำให้เหม็นอับนี่คือวิธีการของมัน จัดเก็บเสื้อผ้าให้พ้นจากแสงแดด ไม่ควรเก็บผ้าฝ้ายและผ้าลินินในตู้ลิ้นชัก ไม้เพื่อป้องกันความชื้นแมลงกัดกินผ้านี่แหละเพราะว่าแมลงมันจะชอบกิน ผ้าฝ้ายเนี่ยชอบกินมากไอ้พวกมดอะไรพวกนี้ 4การแขวนเสื้อควรแขวนด้วยไม้แขวนเสื้อ ควรทำความสะอาดและปัดเช็ด ชั้นวางผ้าในตู้อย่างสม่ำเสมอ คัดแยก อะไรคัดแยกเสื้อผ้าตามสีของผ้าและไล่ระดับสี จัดแยกประเภทของเสื้อผ้าที่ต้องการพับเช่นเสื้อกระโปรงกางเกงชุดนอนกางเกงในพวกนี้เราควรพับให้เรียบร้อยก่อนเสื้อชั้นในอะไรต่างๆรองเท้าหนังเป็นยังไง รองเท้าหนังเนี่ยก็ทำความสะอาดรองเท้าที่สวมใส่โดยปัจจุบันฝุ่นอะไรพวกนี้อันนี้ง่าย นะ รองเท้าผ้าใบก็จะต้อง ทำยังไง เมื่อใช้แล้ววางพึ่งให้กลิ่นเหงื่อแห้ง จัดเก็บไว้ที่แห้งไม่อับชื้นอันนี้คือผ้า ไอ้เขาเรียกรองเท้าผ้าใบนะครับ เข็มขัดเครื่องประดับอะไรต่างๆก็คือจะมีที่อะไรเขาเรียกว่ามีที่เก็บของมันนะ ต่อมา เป็นไงครับ เข้าใจไหม ที่เรียนมา เดี๋ยว วันนี้เนี่ย พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้นักเรียนเนี่ยลองทำ แบบทดสอบนะครับ แบบทดสอบ เดี๋ยววันนี้แหละจะทำแบบให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ขอสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อ สัปดาห์หน้านะครับ ในคาบต่อไป นี้ คือการ ตัดเย็บและการดูแลเสื้อผ้าของเรานะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ วัสสลาม สวัสดีครับ